สุขาดี มีความสุข เฮ้ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ สวยงาม
ได้ไหมถ้าเธอไม่ได้จริงจังเลิกน่ารักเพราะฉันกำลังจะไว้วันขอได้ไหมไม่ไหวนะเธอจะทำอย่างนั้นน่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรว่ามาเธอทำแบบนี้รู้ไหมฉันมีปัญหาอย่าเล่นกับหัวใจก็ตกหลุมรักแล้วไง เกือบจะพลาดไปขอยังไม่น่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรพูดเลยเธอมาทำให้ฉันนั้นมันต้องยอมให้เธอและที่เธอต้องรับไป ก็คือใจฉันไง